สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า มาและจ้ามาแล้วน้ำฝนพาเซ่บมาและจ้ามาจ้าพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูนึ่งปลาจ้าพี่น้อง มาจ้ามาเซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง นี่จ้า ยอดผักอีหล่ำพี่น้อง ลวกกินกับนึ่งปลาเนาะจ้า มาจ้าพี่น้องมาเซ่บๆนำกันจ้า มื้อนี้ข้าวเจ้าเด้อพี่น้องบ่มีข้าวเหนียวจ้ะ ผักอีหล่ำงามๆจ้ะพี่น้อง เสียงงัวฮ้องพี่น้อง ได้ปลาแดกบองมานำเด้อจ้ะพี่น้อง ผักอีหล่ำงามๆเลยจ้ะ ดอกมันพี่น้อง ดอกผักอีหล่ำจ้ะ นี่ก็ปลาแดกบองพี่น้อง ไก่เสียงดังจ้ะพี่น้อง จอดอ่อนๆ เอามาลวกเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บจ้ะ ลมเย็นช่วยๆพี่น้อง งามคัก แมงวันกับกวนพี่น้อง ผักลวกกระแจวบองแล้วจ้ะพี่น้อง เข้ากันดีดี มาเลยจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะ เสียงไก่พี่น้อง ดังแน่จักหน่อยเด้อจ้ะ บรรยากาศใต้ฮ่มไผ่คือเก่าจ้ะพี่น้อง เอามาแต่สองตัวกินบ่หมดแล้วพี่น้องเอ้ย ก้างพี่น้อง สิอิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ก่อนสิจากสิลากันเนาะจ้ะ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องน้ำฝนพาเซ่บนำเด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า